ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 29 ตุลาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ทุ่ม 47 นาทีนะครับ ก็มาค่อนข้างดึกนะครับเนี่ยวันนี้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยผมสนใจฟุตบอลอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีในศึกเกาโชซิลาอิตาลีเนี่ย 6 ทุ่มครึ่งนะครับโรม่าจะเปิดบ้านเจอกับปาม่านะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสเตะตีหนึ่งนะครับ นิสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวนะครับ จริงๆ 2 คู่นี้ต้องบอกก่อนว่า เมื่อดูวิเคราะห์รวมๆเนี่ย <coughs> มันก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าชอบนะครับ เดี๋ยวเอามาคุยกันนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกเกาโชซิลาอิตาลี 6 ทุ่มครึ่งนะครับหมาป่าโรม่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ จังกบูปาม่านะครับ จริงๆเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูสถิติไปดูอะไรเนี่ยนะครับ เราจะมองว่าเฮ้ย โรม่าปาม่าเหรอโรม่ารู้แค่ว่าตอนนี้มันมาแรงนะ ส่วนปาม่ามันก็พื้นๆนะ โรม่าต่อ1ลูกมันจะน้อยไปไหม ถ้าเรามองอย่างนี้นะเรายังไม่ได้ไปเจาะลึกถึงรายละเอียดอะไรเราจะมองว่าเฮ้ย เหมือนโรม่า มันจะต่อน้อยใช่ไหมบอลมัน ดูดีกว่า แล้วก็ ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ย โรม่าตอนนี้ เป็นรองจ่าฝูงของศึกเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ ก็ลงเล่นไป8เกมชนะไป6แล้วก็แพ้2นะครับ แต่จุดหลักที่ผมมองเนี่ยคือ โรม่ามันยิงได้แค่8ประตูจาก8เกมนะ แล้วก็เสีย3ครับยิงได้8เสีย3บวก5นะครับ มี18แต้มนะครับผลงาน5เกมโดยรวมล่าสุดชนะ4แล้วก็แพ้1นะครับ คือชนะมันชนะแต่มันน้อยมากลูกที่มันชนะเนี่ยนะครับมันน้อยมากครับ อย่าง5นัด โดยรวมเนี่ยนะครับ ก็จะมีบุกไปชนะลาซิโอ 1-0 เล่นในบ้านชนะเวโรนา 2-0 บุกไปชนะฟีออ 2-1 เล่นในบ้านแพ้ต่ออินเตอร์ 0-1 นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดบุกไปชนะซัสโซโลเนี่ย 1-0 นะครับ เพราะงั้น ถ้าเราพูดกัน แบบ ไม่ได้ลำเอียงอะนะ โรม่ามันยิงน้อยการที่มันต่อลูกหนึ่งเนี่ย แล้วบังคับให้ยิง2ลูกถึงจะกินเนี่ย มันดูเหมือนว่า มันยากนะ <laughs> มันกลับตาลปัตรกับที่เราดูแต่ราคาทีแรกว่าเฮ้ยลูกหนึ่งโรม่าแม่ง ต่อแบบน้อยอ่ะมันจะมาไหมนะแต่ถ้าเรามาดูอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยว่าโรม่านี่มาเต็มตัวนะราคา1ลูกเนี่ยมันเยอะสำหรับแกนะ <laughs> มันไม่ใช่ราคาที่น้อยนะเพราะว่าถ้าดูจาก ค่าเฉลี่ย8นัดยิง8ลูกอ่ะเพื่อนๆแล้วมันจะเอาอะไรมากินล่ะใช่ไหม เนี่ย จุดที่ผมมองว่าวันนี้โรม่าที่มันต่อ1ลูกเนี่ย คือแพงที่สุดของมันแล้วนะเต็มตัวแล้วนะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเรามาดู fixed odds เนี่ย เราจะเห็นว่าปาม่ามันสู้ไม่ได้เลยครับที่ราคา1ลูกนะ ที่ราคาต่อ1ลูกเนี่ยจ่ายปาม่าด้วย rate 7ด้วย rate 8เนี่ยนะ นี่มันเรียกว่าค่ามันเกินกว่าตำราเยอะเลยนะ ที่ราคา1ลูกที่บอลรองมันจะเป็นรองขนาดนี้นะครับ ส่วน ราคา 1.5 ของโรม่าเนี่ย มันเป็นราคายืนพื้น1ลูกอยู่แล้วนะครับ นะ มันเป็น fixed odds ที่ค่อนข้างคิดว่ามันยิงได้อะโรม่าวันนี้นะครับมันยิงได้อะแต่มันจะยิงกี่เม็ด นะ <coughs> อีกจุดหนึ่งที่หลายท่านอาจจะดูแล้วหวาดผวา <laughs> นั่นก็คือมันเป็นบอลที่กระแสแรงมากครับค่ำคืนวันนี้ นักลงทุนเนี่ยแห่มาโรม่าเยอะเลยครับมันสูงถึง 81% ส่วน อยู่ปาม่าทีมเยือนเพียง 19% เท่านั้นเองนะเห็นไหม เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายท่านมองแล้วเฮ้ยนะ ถ้าดูแต่ภาพรวมทีแรกอ่ะเนี่ยเฮ้ยนะต่อลูกเดียวเอง แล้วกระแสมาตั้ง 81 โรม่าไม่น่าจะมานะแต่ผมเห็นต่างอ่ะ ผมมองว่าโรม่ามันต่อแพงมาก ในความสามารถของมันฤดูกาลนี้แล้ว คือโอกาสที่มันจะยิง2ลูกยากมากนะเพราะค่าเฉลี่ยมันลูกเดียว เย่าเยือนเนี่ยยิงแค่8เม็ดนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยโมเมนตัมเนี่ยมันไปที่โรม่านะ ทีนี้ ถ้าเราไปดูฟอร์มของทางปาม่าบ้างล่ะ ปาม่าตอนนี้อยู่อันดับที่15นะครับลงเล่นไป8เกมเพิ่งจะชนะ1เสมอ4แล้วก็แพ้3นะครับ ยิงได้แค่3ประตูและเสีย7เห็นไหม โรม่านี่ปาม่าเนี่ย เสียน้อยครับ 8 <coughs> นัดเสียแค่7ประตู ส่วนโรม่าเนี่ย8นัดยิงแค่8ประตูโอ้โหมันเป็นทีมที่ ทีมยิงน้อยมาเจอกับทีมเหนียว โรม่าเนี่ย ชนะใครขาดยากใช่ไหม แต่ไอ้ปาม่าเนี่ย มันก็เละยาก มันก็เละยากนะ 5 เกมล่าสุดของปาม่านะครับ แพ้แค่เกมเดียวนะครับ มีตั้งแต่ไล่ไปเสมอบุกไปเสมอเคโมเนเซ่ 0-0 เล่นในบ้านชนะโตริโน่ 2-1 เล่นในบ้านแพ้ต่อเลเช่ 0-1 เสมอกับเจนัว 0-0 นะครับ แล้วก็เสมอกับโคโม่ 0-0 โอ้โห ทั้งเหนียวทั้งฝืดปาม่านะ คือถ้าเรามองอย่างเงี้ย อาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยโรม่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะได้ง่ายนะ เห็นไหม ปาม่ามันเหนียวแต่โรม่าวันนี้มาต่อแบบแพงเต็มตัวอย่างที่ผมบอกอะ่ะ เห็นไหมเพราะงั้นจริงๆเนี่ย ถ้าเรามองด้วยความเป็นจริงนะ ผมว่าโรม่าเนี่ย ต่อครึ่งควบลูกบวก10น้ำ8น้อยๆเนี่ย จริงๆก็ยังเป็นราคาที่เรียกว่า ไม่ได้ต่อถูกนะ ขนาดเป็นราคาครึ่งควบลูกก็ถือว่าไม่ได้ต่อปาม่าถูกนะ แต่เป็น1ลูกเต็มตัวเนี่ยผมว่าโรม่าวันนี้มันต่อเกินตัวมัน ผมว่าคู่นี้โรม่าจะมานะ ผมว่าโรม่าจะมานะในความรู้สึกผม แล้วถ้าไปดูในสถิติของโรม่าเมื่อเปิดบ้านเจอกับปาม่านะครับ ก็เจอกันทั้งหมด18เกมนะครับ อยู่ในเกาโช17เกมแล้วก็อิตาเลียนคัพนะครับ1นัดนะครับ18นัดเนี่ยโรม่าชนะ16เสมอ2และยังไม่เคยแพ้ปาม่าเลยนะครับ ทีเนี้ย ก็เลยมองว่าโรม่ามันมีโอกาสที่ จะชนะกับเสมอนะถ้าเรามองแบบอย่างยุติธรรมแต่โอกาสที่แนวโน้มโรม่ามันจะชนะเนี่ยมันผมว่ามันสูงกว่า น้ำหนัก มันไปนู่นแหละ 70-80% น่ะโอกาสที่มันจะชนะนะถ้าผมมองอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เรียกว่าแรงจูงใจวันนี้ของโรม่าเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าโรม่าชนะในวันนี้นะครับ มีโอกาสที่พวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะถ้ายิงเยอะ ถ้ายิงเยอะแต่ถ้าแค่ชนะเนี่ยนะครับก็จะทำแต้มเท่ากับนาโปลีครับ แต่ว่าจะแพ้ลูกได้เสียนะเพราะตอนนี้ นาโปลีบวก8โรม่าบวก5มิลานบวก7นะครับ แต่มิลานมันเตะไปแล้ว9เกมไง ถึงมันจะเป็นจ่าฝูงได้แต่ว่ามันก็จะเตะมากกว่านาโปลีแล้วก็โรม่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ โมเมนตัมมันอยู่ที่โรม่าอย่างเดียวเลยนะ คือถ้า top form นะคือเฮ้ยเอ็งฝืดเอ็งยิงไม่ได้แต่วันนี้ดันกดซะ 3-4 เม็ดขึ้นมาเนี่ย โรม่าจะเป็นจ่าฝูงเกาโชซิลาอิตาลีทันทีนะครับ ถ้ายิง4เม็ดอะ โรม่าเป็นจ่าฝูงนะครับ ในขณะที่มิลานเนี่ยขอแค่ชนะนะครับขอแค่ชนะเนี่ยพวกเขาก็จะเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ ก็ลองดูแต่ถ้าถามผมอ่ะ ผมอยู่โรม่าครับคู่นี้นะ ผมเลือกอยู่โรม่าที่ราคาลูก 8-4 หรือแม้กระทั่งครึ่งครบลูก 6-4 ด้วยนะครับ ถ้าหลายท่านมองว่ามันอาจจะฝืดใช่ไหม เนี่ยแต่ว่าเนี่ยผมมองว่าโรม่าจะคว้า3แต้มนะวันนี้ขออยู่โรม่าครับไม่กลัวร้อนที่ 81% ครับ <laughs> นะเดี๋ยวดูกัน 6 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่แรก คู่ที่2เป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลา ตี 1 นะครับ นีสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ย ค่อนข้างไหลนะครับไหลแรงเลยแหละนะครับเพราะว่า ตอนเปิดมาเนี่ยมันลบ12ฝั่งชอบใครชอบมันชอบนิสอยู่นิสชอบลิวอยู่ลิวนะครับ แต่ว่านะราคาปัจจุบันเนี่ยกระโดดไปเป็นลิวอ่ะต่อครึ่งลบ5เต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้นะ เปอร์เซ็นต์ของ นิสเนี่ยนะครับอยู่ที่ 56% แล้วก็อยู่ที่ลิวเนี่ย 44% นะครับ คู่นี้ถ้าอ้างอิงที่สถิติถ้าอ้างอิงที่สถิติเนี่ย ลิวเนี่ยบุกมาชนะนีสยากมากๆนะครับยากมากๆนะ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 13 ครั้งล่าสุดที่ลิวบุกมาเยือนนีสเนี่ยเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อีก12เกมเนี่ยไม่ชนะนะครับ โดยที่5เกมอ่ะเป็นชัยชนะของนีสด้วยนะครับ อีก7เกมเสมอแล้วก็แพ้1เกมนะสำหรับนีส เปิดบ้านเนี่ย ถ้าดูกันที่สถิติเนี่ยเป็นงานโคตรหินเลยครับของลิววันนี้แล้วราคาเนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่ามันดูแปลกอาจจะเป็นราคาแปลก แต่แปลกก็ไม่ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะครับ <laughs> แปลกก็ไม่ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะแปลกหลอกก็มีครับแปลกหลอกก็มีนะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูตารางคะแนนเนาะ ตารางคะแนนเนี่ย ลิวเนี่ยอยู่ที่5นะครับนะมี17แต้ม ลงเล่นไป9เกมชนะ5เสมอ2แพ้2นะครับยิงได้22เสีย11ผลต่างบวก11นะครับ มี17แต้ม ส่วนนีสนะครับอยู่อันดับ8นะครับ ลงเล่นไป9เกมชนะ4เสมอ2แพ้3ยิงได้14เสีย15ผลต่างลบ1นะครับมี14แต้มนะครับมี14แต้ม ทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับคว้าชัยชนะมา2เกมติดทั้งคู่นะครับ โดยนิสเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ พวกเขาเอาชนะลียงมา 3-2 นะครับ เปิดบ้านชนะลียง แล้วก็บุกไปชนะแลนส์ 2-1 นะครับ ใน 5 เกมล่าสุดของนีสเนี่ยแพ้เกมเดียวนะครับ นู่นนะครับแพ้ บุกไปแพ้แบลดนะครับ 1-4 หลังจากนั้นอีก 4 เกมติดเนี่ยนีสไม่แพ้เลยนะครับ เสมอปารีสเปิดบ้านเสมอปารีส 1-1 นะครับ แล้วก็บุกไปเสมอโมนาโก 2-2 เปิดบ้านชนะลียง 3-2 แล้วก็บุกไปชนะแลนส์ 2-1 นะครับ ในขณะที่ลิวส์นะครับลิวส์5เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย ก็จะมีบุกไปแพ้ล็องนะครับ 0-3 เล่นในบ้านแพ้ต่อลียง 0-1 เล่นในบ้านเสมอปารีส 1-1 นะครับ แล้วก็บุกไปชนะน้อง 2-0 เปิดบ้านไล่ถล่มเม็ด 6-1 นะครับ วันนี้นะครับ ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเท่ากับปารีสนะครับ ตอนนี้นะ แต่ว่า ลิวเนี่ย ตามหลังอยู่ 3 แต้มนะครับ แต่ว่าวันนี้ปารีสก็ลงสนามนะปารีสก็ลงสนามนะครับ ปารีสเนี่ย วันนี้ 3 แต้มของพวกเขาไม่ยากอยู่แล้วครับ เขาบุกไปเยือนลอริยองครับ ทีมอันดับ 16 นะ ปารีสก็น่าจะยังคงเป็นจ่าฝูงนะ ถ้าไม่หกขล้มจนฟ้าถล่มแผ่นดินทลายนะครับ ด้วยสถิติผมมองว่าด้วยสถิติ แล้วก็ด้วยฟอร์มของนีสมันไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็เป็นบ้านของนีสด้วยนะครับ นีสเนี่ยเล่นในบ้าน 5 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ที่สำคัญ 4 เกมล่าสุดเนี่ยนีสสามารถเปิดบ้านเอาชนะได้ถึง 3 เกมเสมอเกมหนึ่งนะครับ เปิดบ้านชนะโอกแซ 3-1 เปิดบ้านชนะน้อง 1-0 เปิดบ้านเสมอน้องใหม่ปารีสไป 1-1 นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลียงไป 3-2 นะ ถือว่าแข็งเลยนีสแข็งเลยนะครับ ในขณะที่ลิวส์เนี่ยการเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาก็มาเป็นที่ 2 นะครับ 4 เกมเยือนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ จากการบุกไปเสมอแบลด 3-3 บุกไปชนะลอริยอง 7-1 นะครับ บุกไปแพ้กับล้อง 0-3 แล้วก็ บุกไปชนะน้อง 2-0 นะ วันนี้จริงๆอ่ะมันน่าออกเสมอมากเลยนะครับ มันน่าออกเสมอมากเลย ยากนะ ในมุมมองผมเนี่ยที่ลิวส์จะบุกไปชนะนีสเนี่ย ถึงแม้ราคามันจะแปลกนะ <laughs> แต่ผมว่า ไม่ง่ายครับ ถ้าคู่นี้ถ้าต้องเลือกอ่ะ ผมเลือกเจ้าบ้านนีส ผมเลือกเจ้าบ้านนีสครับ ผมยังมองว่านีสเนี่ย มันดูดีกว่า หลายเหตุหลายผลนะ ทั้งสถิตินะครับเห็นไหม สถิติ13เกมเปิดบ้านเจอกับลิวเนี่ย ไม่แพ้12เกมนะครับไม่แพ้12เกมนะ แล้วก็ สถิติในบ้านฤดูกาลนี้ก็โอเคเลยแพ้แค่เกมเดียวนะครับ แพ้แค่เกมเดียวแล้วก็ มันเป็นบอลใหญ่ที่น่าจะเสมอนะผมมองว่านะ คู่นี้ผมอยู่นีสนะกันนะผมอยู่นีส ขอลองนีสทุกราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลองที่ครึ่งลูกได้ 8-3 ลองปอได้เต็ม ลองครึ่งควบได้ 6-3 นะครับแต่ขอเน้นไปที่ครึ่งลูก 8-3 แล้วกันนะครับ เชื่อว่าคู่นี้จะจบเสมอนะครับ อ่ะวันนี้ เอามาคุยกัน2คู่ครับผมมองไปแล้วมันก็ รู้สึกจะโอเคอะ <laughs> รู้สึกจะโอเคดูมันจะมาไหมนะครับ ยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับทัศนะรายเดือนได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDETNAMOO นะ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์เนี่ย ก็เข้าไปที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าไปที่โพสต์ได้นะครับ ผมจะแปะช่องทางสแกน QR Code ให้นะครับในทุกช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น YouTube นะครับ หรือเป็น TikTok Instagram นะผมจะแปะไว้ให้หมดเลย เพื่อนๆไปยกโทรศัพท์ส่องแอดปั๊บแอดปั๊บเลยนะครับ นะก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ